สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ทั่วอยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ นะครับเมื่อนี้กับผ้ามาเบิ่งเอาง่วงมาเรียกเอาง่วงคือเก่าน่ะพี่น้อง มักตัวใด ชอบตัวใดเนาะครับเนาะเบอร์ขึ้นไปทาเด้อครับเด้อเอาครับพิกัดเมื่อนี้ครับสง่าฟาร์มครับ บ้านหน้าฝาย ตำบลดงดวน อำเภอหน้าดูนจังหวัดมหาสารคามครับ เส้นทางระหว่างหน้าดูนหน้าเชือกนะครับเนาะนี่อยู่หม่องนี้นะครับเนาะ เอาพี่น้องเห็นแล้วอยากได้ มักตัวใดครับจองไว้เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาทักถามต่อนะพี่น้องเนาะ บาทนี้ราคาสิเป็นยังไงครับ ไปพอกับเจ้าของเพิ่นแล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ ไอ้พองาบ่อยู่เนาะ
มื้อนี้พ่อบ่อยู่ค่ะ
<laughs> มื้อนี้เห็นน้องเจี๊ยบ
ไปธุระแม่นค่ะ
พาเบิ่งงัวเนาะ
ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะพาเบิ่งงัวค่ะ
เอออะครับพี่น้องเบิ่งเลยเด้อครับมื้อนี้เอาเบิ่งตัวแรก ดำๆนี่ก่อนเนาะ
ค่ะ
แม่นี่ดำๆสูงเติบประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นนี่เนาะ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกค่ะ
เออสิบห้าบวกเนาะแม่นี่เนาะ
ค่ะ
นี่บ่ลูกเพิ่นมันบ่
แม่นค่ะ แต่แม่นี่แยกออกไปแล้วค่ะ ขายเพิ่งขายไปหน้าฟาร์มค่ะรอส่งตอนแรกนี่ค่ะ
โอ้แม่นี่
ค่ะ
แสดงว่าเหลือแต่ลูก
เหลือแต่ลูกค่ะ
บาทนี้ลูกราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่น สามพันห้าร้อย
เป็นลำปีผึ่งเศร้าค่ะ
ลูกลูกเพศผู้เนาะ
เม็ดผูค่ะ
สองหมื่นสามได้พี่น้องเด้อนี่
ค่ะ
ก็ไปอีกห้าร้อยบาทนี้
ค่ะ
ว่าเพิ่นเป็นละปีจะซ่อมใหม่ๆแต่แม่เพิ่นไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะเศร้าละค่ะ แม่ไปละค่ะ
อืมอ่าพี่น้องขันอยากได้ตะลูกเด้อครับ
ลงอำนาจเจริญ
อยากได้ง้อผูไปขุนเนาะ
ค่ะ
นี่ครับแข้งขาดีใหญ่เติบ
ค่ะ
สูงประมาณร้อยยี่สิบอยู่เนาะ
ค่ะ
ยี่สิบกว่า บาทนี้แม่ต่อมาเด้อครับบาท
ตัวนี้เป็นแม่เขาบีค่ะ
แม่เขาบี้
ค่ะ อ่า แม่นี่เปิดไว้สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพันพี่น้อง
ค่ะ
ลูกโตแม่
อ่า ตัวนี้บ่แม่นเยลูกค่ะ
ตัวนี้แม่ลูกบ่
แม่นค่ะ แต่เอามานำกัน
โอ้
ค่ะ
<laughs> ว่าแม่นแม่ลูกเนาะ
หรือว่าใครอยากได้เอาไปเป็นลูกก็ได้ค่ะ
อื
ค่ะ
มเอาไปคู่กันจะได้เนาะ
แม่นค่ะ
ขายคู่กันเลยบ่
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับราคา
แม่สองหมื่นแปดพันลูกเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นแปดพันกับอีกเจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
นี่ครับงวดบ่ถึงหมื่นก็มีเด้อครับอยู่นี่มื้อนี้
ค่ะ
<laughs> นะครับพี่น้องเกษตรกรมันเนาะครับจังซี่แหละครับไปคุณเอา ไปคุณเอาไปท่อมเอาเนาะ
ค่ะ
อืมขันใหญ่ๆงามๆแล้วมันเงินเท่ากับบ่ถึงเนาะ
ค่ะ
นี่แม่สองหมื่น วันนี้เจ็ดพัน
สองหมื่นแปดพันค่ะ
โอ้เอา
ถ้าเอาโตหน่อยนี่ก็คือแถมฉีดยาพยาธิบำรุงให้น้ำค่ะ
โอ้
ค่ะ
รักษาให้ไปพร้อมเรียบร้อย
แม่นค่ะ ฉีดพยาธิบำรุงแถมให้ไปน้ำ
เออฉีดยาพยาธิฉีดบำรุงให้พร้อมเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ ไปหอดกับบรองฉีดละค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาครับบัดนี้แม่บักไงยาวๆอาลาดบัดนี้
ค่ะ แม่ขาวนี่ค่ะ
แม่นี่เป็น
พร้อมผสมราคาน้ำออกละ
โอ้พร้อมผสมพาลูกมาไปนี่
ค่ะ พาลูกมาแล้วลูกสองค่ะประมาณลูกสองลูกสามค่ะ
โอ้ลูกที่สองต่อไปเนาะ ราคาอยู่เท่าไหร่หน่อยเนาะ
สองหมื่นสามหมื่นเก้าพันค่ะ
โอ้สามหมื่นเก้าพันครับสูงร้อย
ค่ะ ประมาณร้อยห้าร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะสี่เขาร้อยห้าสิบได้ครับผมว่านี่
ค่ะ แม่นค่ะ
มันเพียงตานี่เพียงตาผมกับสี่ร้อยประมาณร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
เอาร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
ค่ะ
นี่มีบือมีเรื่องเด้อครับนี่
บือเรื่องดีค่ะ
พุ่นอ่ะ
เครื่องดำดีค่ะ
อืม
อ่าตัวต่อมาค่ะ
กกขาใหญ่โตต่อมาครับ
ค่ะ แม่นวลนี่ค่ะ
อันนี้สีนวลนวล
ค่ะ แยกลูกมาค่ะ
อืม บือเรื่องกันเจ้าอาหลานเนาะ
บือเรื่องดีค่ะ
ลงเล็บดี
ค่ะ
ราคาเปิดไว้
สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยโอ้หลังกว้างครับตัวนี้หลังเป๋ให้ดีอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื้อหนังเป็นหุ่มหนาๆจังน้อยเนาะ
เนื้อหนังหนาค่ะ
พวกขาใหญ่เติบครับนี่เป็น
ค่ะ
งัวเครื่องแดงๆด้วยครับนี่
ค่ะ เครื่องบ่ดำ
ข้านี่ อืมเครื่องบ่ดำนะครับเนาะ
ปานใด ค่ะ
บัดนี้อันนี้ลูกเพิ่นบ่นี่
อ่าบ่ค่ะ ลูกตัวพุนค่ะ
โอ้เอาคนละตัวเนาะเอาเบิ่งตัวต่อไปก่อนเนาะ
แม่นค่ะ อ่า อันนี้สิเป็นแม่ลูกค่ะ
บาทนี้มาเบิ่งแม่ลูกครับบาทนี้
ค่ะ ลูกสวยค่ะ ตัวนี้ ทรงลูกดี
แม่ลูกใส่ละลูกทั้งโอ้นี่
ค่ะ
เอาลูกเพศเมียคือกันนี่
ค่ะลูกตัวเมียค่ะ นาดีค่ะ
อืม
เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งลูกมัน
เอาโอ้ลูกหนาเห็นเห็นแต่ดากกับหัวหนาแล้ว
ลูกนาดีค่ะ แม่นค่ะ
แต่มันมันอยากอาย
ค่ะ
ลูกมันอยากอายครับคุณโอ้ยไป พูดอะลูกมันอยากอายบ่กล่าวมาโชว์โอ้หนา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 
ค่ะนาดีค่ะ
ลูกเพศเมียตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
หนังกับหนาคือเมียลักษณะคล้ายๆเมียเลย
ค่ะ ตัวนี้สามารถแยกแม่ได้ละค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้มาเลี้ยง
เอาตัวลูกก็ได้
เอาแต่ลูกก็ได้ค่ะ
โอ้เขาท่าเลยพี่น้องมัน
ค่ะ
รวมราคาร่วมอยู่เท่าไหร่นี่
ห้าหมื่นสามพันค่ะ
ห้าหมื่นสามพันที่พี่น้องนี่ราคาร่วมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาด้วยครับนี่
ลูกนาดีค่ะ
โอ้เขาท่าเขาท่าลูกมันเนาะ
ค่ะ
แม่นี่ลูกใดเนาะ
อ่า ลูกสามค่ะ
ตัวตัวที่เห็นอยู่เนี่ย
แม่นค่ะ
อืมตัวที่เห็นอยู่นี่ลูกที่สามด้วยพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
อ่ะ ในค่าอยากอยากแยกจะค่อยโทรมาแยกเอาเนาะ
ได้ค่ะ อยากได้แยกก็ค่อยโทรมาค่ะ
อืม บัดนี้อันนี้แม่นแม่ลูกบ่นี่
อันนี้เป็นแม่ลูกค่ะ
แม่ขาวให้ลูกแดง
แม่ขาวลูกแดงโตผูค่ะ แม่เครื่องดำดีค่ะ
โอ้แต่ว่าแม่มันติดดำอยู่เนาะติดโบดดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็สิสูงร้อย
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกค่ะ
สาม ประมาณร้อยสามห้าแต่ว่าลูกเพศผู้ด้วยครับสีแดงจึงครึ่งเลย
ค่ะ ลูกเพชรพูสีแดงดีอยู่ค่ะใบของบท
อืม ราคาอยู่เท่าไหร่ครับแม่ลูกแดงนี่
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยอ่าครับนี่แม่นี่สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยคือสิแม่ลูกสองมั้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณลูกสองค่ะตามที่เบื้องบักเขาเลยค่ะ
อืม เออตามเบิ่งมาเขาเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกคุ้มอยู่นมอยู่นะครับนี่อ่าครับราคานี่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ค่ะ
นี่มักลูกผู้
หัวหลุดนะคะอยู่ในคอก
อันนี้ตัวผู้บอออกมา
แม่นค่ะ
โอ้ดำนะพี่น้องลังคนมักสี
ดำดีนาดีค่ะ
มักสีดำๆสีได้พอลังคนเนาะ
ค่ะ
หัวบ่มีเขาครับพี่น้อง
ค่ะ หัวรุนดีค่ะ
ตัวนี้นี่พอพันธุ์ได้เนาะ
อ่า เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้เลยค่ะ
อืมท่านถึงสองปีไป
บ่ทันถึงค่ะประมาณปีก้ว่าๆเนี่ยแหละค่ะ
โอ ก็ซื้อว่างวดน้อยๆตัวเนาะ
ค่ะ
พาพามาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับเล็บ ลำโตเงาวดีพอดีเนาะ
ค่ะ หนังนาดีค่ะ
แต่ว่าหนารอขนาดเลยตัวนี้เนาะ
หนารอดี หัวหลุนธรรมหัวหลุนอ่านาสิแต่งมากค่ะ
พูดอะ
แต่งได้หน่อย
เออเพิ่นแจ้งมาจะน้อยโอ้
ค่ะเพิ่นแต่งเขาไว้แต่หน่อย
เขาทาเติบด้วยครับนี่
ค่ะ
ประเภทติดดงติดดำกันสิแม่นหมดตัวเนาะ
ค่ะ
<laughs> มีว่าดำครับพื้นแดงครับ ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะเอ้ยขอโทษค่ะสี่หมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสองพัน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย
ค่ะ
เออครับโอ้ผู้ใดอยากได้งัวพอพันธุ์เด้อครับตัวนี้
ค่ะ
ขอท่าขอท่าครับ
ค่ะ
เบิ่งต่างข้อกันหนาเลยเนาะ
ค่ะ
ว่าแต่ได้ นุ่มๆอยู่เนาะนุ่มๆอยู่นี่
ค่ะ
ขอท่าอยู่ตัวนี้
อนาคตพอพันธุ์ได้อ่า
อืมอืม
มาตัวนี้งัวแยกลูกมาค่ะ
บัดนี้แม่งัวแม่
งัวแม่แยกลูกมาค่ะ
เท่าไหร่ครับราคา
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยลูกต่อไปนี่ลูกที่ใดหน่อยเนาะ
ค่ะ คิดฮอดลูกอยู่เลย ที่เบิ้งบักเขาเป็นลูกที่สองอะค่ะ
อืมสิแม่นลูกที่สอง
ค่ะ
สูงร้อยสามสิบน้อยๆเนาะ
ประมาณร้อยสามสิบน้อยๆค่ะ
อืมอ่ะพี่น้องนี่ พ่อพ่อซื้อพ่อซื้อไปเลี้ยงอยู่
ค่ะ
นี่นี่ครับซ้ำนี่ มาหาหม่องนี่ได้พี่น้อง
ค่ะ
งวดราคา <laughs> พ่อซื้อเลี้ยงบัดนี้แม่นี่แม่บักใหญ่ได้อบัดนี้
แม่ลูกค่ะ แล้วก็ในในโตแม่มันนี่ทองละค่ะ รับประกันทองให้ห้าเดือนค่ะ
ตัวนี้บ่
แม่นค่ะ ตรวจทองเรียบร้อยค่ะ
ท้องหาเดือนรับประกันท้อง
แม่นค่ะ มีใบมีหลอดให้ค่ะ
หูบ่ทับพ่อใดหูบ่
ถ้าพอซีไว้ค่ะ
ตัวนี้บ่โอ้พี่น้องพอเราซีไว้ครับบัดนี้งัวขาวเครื่องแดง
แม่นค่ะ แล้วก็ลูกลูกแดง
ลูกตัวนี้ก็แดง
แม่นค่ะ
เอาถ้าแม่นผู้ใด
แต่หางสีสันจักหน่อยค่ะ
เออหางนี่เพียงเลยเข้าในเดียวเนาะ
แม่นตะพุมดีค่ะ
นมดี
นมดี
อ่างเลิก
อ่างลึก
ลูกสีแดงจึงคืง
ค่ะ
โอ้ลูกใหญ่ลูกหนาตัวนี่แม่
ค่ะ ลูกนาดีค่ะ
พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นเด้อนี่ครับนี่
ค่ะ
ก็แสดงว่าแม่นี่ส่งลูกดีเติบเนาะ
ทรงลูกดีเติบค่ะ
นี่เบิ่งเบิ่งตัวนี้บ่ฮู้พอเด้เนาะ
ค่ะบอค่ะ
แต่ว่าในท้อง cy ศูนย์กับหกรับประกันท้องครับ
แม่นค่ะ รับประกันทองค่ะ ตรวจทองเรียบร้อยค่ะ
แยกเลยบ่
อ่าแยกได้ค่ะ
เอาอันตัวแม่เท่าไหร่ครับ
ถ้าโตแม่แยกนี่ ราคาตรวจทองอยู่ ราคางัวทองเปิดอยู่ที่หกหมื่นสองพันค่ะ
หกหมื่นสองพันไม่ลูกไส้หน้าหนานี่เด้
ค่ะ ลูกไส้หน้าหนานี่สามหมื่นสามพันค่ะ
สามหมื่นสามพันอ๋อพี่น้องแยกไว้ถ่าเรียบร้อยเด้อครับบัด
ค่ะ
มาเบิ่งด้านข้าง
แต่ถ้าแยกนี่ก็คือบ่ฮู้ว่าแม่สิไปก่อนหรือว่าลูกสิไปก่อน ถ้าลูกไปก่อนนี่ราคาก็สิลงลงลดลงอีกค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็คือเปิดไว้
ขาใหญ่ว่ะ
แต่ถ้าซื้อเป็นแม่ลูกนี่สิได้ถูกกว่า
อืม
ค่ะ
ซื้อร่วมกันไปได้ถือกว่า
แม่นได้ถูกกว่าค่ะ
เงาครับนี่เงา
ค่ะ
สูงร้อยสี่สิบห้าขึ้นนี่เนาะ
ค่ะ
มีมีครับร้อยสี่สิบห้าขึ้นแท้นี่สูง
นาดีค่ะ
เงาหนาแม่มันก็หนาทำพ่อลูกมันหนาไปรุ่นเอาเด้อเป็นว่านี่สี่ร้อยศูนย์เก้าหก
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แดงจังสี่นะครับนี่
ค่ะ
ตัวนี้หมูพอสำเนาะ
ค่ะ
เอาเขาทาด้วยครับพอทาขาดีนมดีเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
อ่างดีครับ
ค่ะ
น้ำใจน้ำลางเงาอัดลาดเลยครับ น้ำตัวกับเงา บัดนี้ตัวโคมต่อไป
ไปทางคุณลูก อ่ะ
ไปเบิงโคมพูดได้พี่น้อง
อ่ะ มาเบิ่งแม่นี่ค่ะ
มาเบิง
แม่สีข้าวเปลือก
โคม
ลูกสีข้าวเปลือกค่ะ
แม่กับสีข้าวเปียกกันบ่
ค่ะ ลูกกับสีข้าวเปลือกค่ะ ลูกตัวแม่ค่ะ
เครื่องอมแดงๆเนาะ
ค่ะ
ลูกแม่ติ
แม่ค่ะ ลูกแม่ค่ะ
โอ้เอาพี่น้องโคมไทยแม่ไทยเนาะ
ค่ะ แม่ไทยค่ะ
อืมลูกกับไทยครับนี่แต่ว่าหันเจียงดีดีลูก
ค่ะ ค่ะยังดีค่ะ
คอลอนดีดี
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกลูกแม่
ห้าหมื่นสามพันค่ะ
ห้าหมื่นสามพันที่พี่น้องนี่
ค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่
ค่ะ
ลูกกับบดนนี่สิทับเนาะ
ค่ะ
เอาครับไปทอดหมดเด้อครับนี่เขาทาอยู่ไหมนี่ลูกลูกดีเนาะ บาทนี้
ลูกแม่นี่ แม่ลูกค่ะ
ไปเบิ้งใช่แล้วลูกมัน
ลูกโต ลูกโตยักเมาอยู่คุณ
เดี๋ยวนะครับรอรอลูกก่อนเนาะ เอาลูกมาแล้วครับลูกมาแล้วลูกผูเนาะ
ค่ะ
เอามาเบิ่งใกล้ๆครับนี่แม่ลูกลูกผูเด้อครับต่อจากนี้แต่ว่าแม่นี่ผิวเกลี้ยงดี
ค่ะ ค่ะ
ผิวเกลี้ยงดีเป็นลูกที่ใดน้อยนี่ยืนอยู่นี่
เป็นลูกที่บักสองไหมค่ะ
โอ้บักสองสองลูกที่สองเนาะบัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
แมน ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ
ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยแม่นี่ก็เครื่องแดงแต่ว่านมดีดีแม่นี่เนาะ
แมนค่ะ ค่ะ
นมชัดๆหัวพอดีพอดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกไส้เพิ่น
ลูกชายไงล่ะค่ะไงเป็นบ่าวแล้วปีกว่าละค่ะ
อ่า อืม ต่อไปนี่พี่น้องไปทับเอาเนาะตัวที่สามด้วยครับเนี่ย
แม่นค่ะ ค่ะ
บัดนี้ตัวต่อมาครับ
อ่า เป็นแม่ลูกดำก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้เพิ่นนี่เขาบุ้ยเขาเท่แต่ว่า
<laughs>
<laughs> เขามาทางหน้าครับนี่
ค่ะ
ลูกตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้ค่ะ
โอ้ลูกตัวผู้เอาพี่น้องมักสีดำๆแบบนี้นะครับเนาะลูกตัวผู้นี่ราคาเปิดไปอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ ราคาเปิดที่หกหมื่นสองพันค่ะ
หกหมื่นสองพันนี่ครับหกหมื่นสองพันเป็นยืนโชว์ถึงนวลเลยไหมนี่
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาเท่ขนาดครับพุทธ
ค่ะ
พุทธเขาพุทธพุทธ
ทำความเคารพใส่
เออเอาพี่น้องแม่นี่ลูกผูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มาเบิงโตต่อมาครับ
ค่ะ แม่ลูกตัวเมียค่ะ
โตต่อมาบัดนี้แม่ลูกลูกแม่เด้บัดนี้
ค่ะ ตัวนี้มันมันอยู่โดนละค่ะ เดี๋ยวมือนี้เป็นราคา ราคาแบบว่าเอาขึ้นกำไรให้ลูกค้าเลยค่ะ
โอ
ราคาทุน
้
ค่ะ
ตัวแม่ลูกครบนี่วันเถอะ
แมนค่ะ
อยู่เท่าไหร่ปัจจุบันเนี่ยราคา
ห้าหมื่นหนึ่งพันค่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันพี่น้องบาทนี่
ค่ะ
ได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูกแม่ก็คือสิพ่อผสมเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ พร้อมผสมค่ะ
นี่ครับมาเบิ่งลูกลูกสาวเพิ่นได้นี่เนาะ
ค่ะ
ว่าตัวนี้เครื่องดำตัวนี้แม่
เครื่องดำค่ะ แต่อยู่แต่อยู่โดนละค่ะ ตัวนี้ก็เลยสิเอาแต่ราคาทุนค่ะ
โอ้เอาราคาทุนเลย
แม่นค่ะ
นมก็ใส่ได้เด้ตัวนี้เนาะแต่ว่าเขาตั้งขึ้นงามๆตัวนี้ว่าหันเขาสี่ไปทางหน้าบัดนี้ตัวนี้เขาตั้งขึ้นฟ้านะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เบิ่งเบิ่งโตต่อมาเด้ครับบัดนี้ตัวนี้เดียวเล่นปะ
แม่ลูกไทย แม่ลูกค่ะ นี่ลูกมัน เปิดไว้แม่นค่ะ
แม่ลูก
สองหมื่นแปดพันค่ะ
สองหมื่นแปดพัน
แม่ไทย ลูกตัวแม่ค่ะ
นี่ลูกครับมาเบิ่งแม่ลูกบัดนี้
ค่ะ
นี่ทั้งแม่ทั้งลูกบ่
แม่นค่ะ ที่ว่าตอนนั้นติดจองไว้อะค่ะ
โอ้ทั้งแม่ทั้งลูกสองหมื่นแปดพัน
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ยเขาท่าแล้วไปพี่น้อง
ค่ะ
ลูกแม่
แม่นค่ะ ลูกแม่
แม่สีมุมมุม
แม่นค่ะ
แม่ก็สูงร้อยสามสิบได้เลยเนาะ
ประมาณค่ะ เป็นงัวไทยค่ะ
ได้ พ่นดีครับพ่นดีครับสองหมื่นครับพี่น้อง
ค่ะพ่นดีค่ะ สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นนี่สองตัวเอา
สองตัวค่ะ
ซื้อไปรอทับไปเนาะ
แม่นค่ะ
ไปคุณไปไปท่อมเนาะพี่น้องเนาะพวกเขาทา
ราคาเบาๆก็มีค่ะมื้อนี้
เขาทาโอ้มันเบาอีหลีเนาะราคาเนาะ
ค่ะ
ติดดำได้นี่ครับพี่น้องนี่เนี่ยหอบหูดำเครื่องเพชรดำได้พุ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านท่านถึงเงินสี่ห้าเดือนไปลูกเพิ่น
ประมาณสามเดือนกว่านี่แหละค่ะ
โอ้มันก็น้อยไหมครับอ้างก็ดีซะแม่นี่แม่
แม่นเป็นงัวน้อยอยู่อ้างดีค่ะ
ขอทาขอทาครับ
ค่ะ
สองหมื่นกว่าได้แม่ลูกลูกแม่
ค่ะ แม่ลูกนำ อันนี้ค่ะ ไฮไลท์
บัดนี้มาเบิ่งงามที่สุด
ค่ะ
ในมือนี้ลูกเนาะ
ค่ะ ลูก cy ค่ะ
นี่ลูกของ cy ศูนย์หกเงาอาลาดครับ
ค่ะ เป็นของคลิปก่อนนะคะ
อืม
มื้อนี้ได้ราคาเบาอีกแล้ว คลิปก่อนจะเปิดไว้เจ็ดหมื่นแปดพันรอบนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันค่ะ
คลิปนี้ ลดมาอีกพันหนึ่ง
ลดมาอีกพันหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกของ
ค่ะ ค่ะ
cy
ค่ะ
แล้วลูกมันก็อีกจักหน่อย พี่น้องเอาไปใส่น้ำเลี้ยงดีๆหน่อยเนาะแขนอันตั้งขึ้นเล่นเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ตัวใดเนาะลูกตัวใดหน่อยเนาะ
ลูกสองค่ะ
อืมลูกตัว
ลูกที่สิมาเป็นลูกที่สามค่ะ
บ้านทับเนาะ
บอค่ะ
บ่ทันทับด้วยพี่น้องเด้อนี่แข้งขานี่นะครับเบิ่งกระโหลดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หูดำนี่ครับตัวนี้หูดำติดติดเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
หูดำดีค่ะ ค่ะ
เครื่องแม่กระดำนะขอบหูแม่กระดำครับ
เครื่องดำดีค่ะ ค่ะ ราคาต่อรองได้อีกค่ะ
ราคาบนนี้ห้องไว้ซื้อเนาะ
แม่นค่ะราคาต่อรองได้ค่ะ
อืมอ่าพี่น้อง
เพราะว่าใกล้สนามสิเปิดแล้วไงค่ะ เพราะว่าสิเด็กเคลียร์งัวออก ค่ะ
อืมเอารถสนามสิเปิดนี่ <laughs> ราคางวดถือลงมาได้ครับบัดนี้
แม่นค่ะ
ผู้ใดจะหางวดไปสนามมาเบิ่งเอานี่ก็ได้
ค่ะ
มาเบิ่งแม่แม่ขาวแล้วนะมันเนาะ
แม่ขาวค่ะ
แม่ขาวนี่
โค้งดีค่ะ ขายทรงเป็นงอกโครงได้ค่ะ
อ่าเท่าไหรครับราคา
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกค่ะ ผู้ใดหางัวขุนได้ค่ะ
ตัวนี้เลยเนาะ
แม่นค่ะ
อืมอ่ะ
ค่ะอ้างดีค่ะ
ผู้ที่หางวดขุนเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้แม่เบิ่งโตแม่ลูกอีก
แม่ลูกค่ะ ตรงนี้ที่ว่ามีใบที่ว่าคลิปก่อนคือกันค่ะ
อันบัดนี้
แม่ลูกโตผู้ที่ว่าแม่รับอ่าแม่ท้องแล้วอะค่ะสี่เดือนค่ะ
อืม ตัวนี้ท้องสี่เดือน
แม่นค่ะ
รับประกันแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ตรวจด้วยหมอมาอันบ่
ค่ะ
อ่าครับตัวนี้หมอมาตรวจแล้วว่าท้อง
ค่ะ
รับประกันให้เลย
ค่ะ
ราคาทั้งแม่ทั้งลูกไปเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นสี่พันค่ะ
เจ็ดหมื่นสี่พัน
ค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งในท้องอีกเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมเจ็ดหมื่นสี่พันลูกเพิ่นก็หนาเติบเบิ้ง
ลูกน้าเติบค่ะ แต่เป็นลูกตัวผู้ค่ะ
เป็นลูกตัวผู้โอ้ต่างข้อหนาตัวผู้เนาะ
ค่ะ ต่างข้อหนาดี
นี่ครับบานี้มาเบิ้งครูต่อมาครับบานี้
ค่ะ อ่าคู่สุดท้ายค่ะ เป็นแม่ลูกค่ะ
ครูสุดท้ายบัดนี้หัว
ขวาหัวหนาด้านจักหน่อยค่ะ
เออหัวขาวๆด้วยครับหนามันขาว
ค่ะ ค่ะ มือนี้กับราคาโปรโมชั่นอีกแล้ว เพราะว่าอยู่โดน
โอ้ ตัวนี้ป่ะครับ
แม่นค่ะ
ลูกลูกผู้คือกันเนาะ
ลูกผู้ค่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่เด้นี่เนาะ
เคยเปิดไว้หกหมื่นสามพันรอบนี้หกหมื่นสองพันค่ะ
หกหมื่นสองพันพี่น้อง
แม่นค่ะ
หกหมื่นสองพันลูกผู้ลูกโตใดมันน้อยตัวนี้
ค่ะ ลูกแรกค่ะ
ลูกแรก
แม่นค่ะ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกแค่เนาะ
แม่นค่ะร้อยสี่สิบห้าบวกค่ะ
สี่เลียนใส่ร้อยห้าสิบบ่ละ
ค่ะ
เพราะว่าตามเรียวเบื้องนี่ก็ประมาณสายตา
ค่ะ
สายตาคิ้วๆนี่ก็สี่ร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
สูงเนี่ยนี่ตัวนี้สูงเนี่ย
ตัวนี้สูงดี โครงดีทรงลูกดีค่ะ
อืม เงาดีพร้อม
ค่ะ ลูกบ่มีตำหนิค่ะ ถึงแม่สิหนาด่างลูกก็บ่มีตำหนิ
อืม ลูกกับบ่ดังน้ำเนาะ
ค่ะ ลูกบ่ด่างค่ะ ทรงลูกดีค่ะ
หน้าดังข้างหัวแล้วมันก็ให้ลูกอยู่ไหม
ค่ะ
<laughs> มันให้ลูกได้อยู่ไหมสร้างหัวแล้วนมดีได้ตัวนี้เนาะ
ค่ะ นมดีค่ะ นมเลี้ยวดี
เอาครับมื้อนี้ตำนี้บ่งใดมีเพิ่นสิบอกเด้อครับ
ค่ะอยู่นี่รับประกันคือเก่าค่ะ
ตำหนอก
ขาถกขาถอนรับประกันคือเก่า
ทกทื่นถอนดุกสวงซอดดุกสวงสุดบอกกันเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ เห็นภายนอกนี่ก็คือมาเบิงมาเบิงนำกันนะคะ
อืม อ่า
ค่ะ บอกกันค่ะ
เอา ครับพี่น้องมื้อนี้มักตัวใดเด้อครับมื้อนี้โทรมาเลยครับเนาะเบอร์ขึ้นไปทานแล้วบัดนี้ผู้ใดซื้อจากนี้ไปเด้อครับปลายปีปีใหม่
ปีใหม่แม่นค่ะ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้า
อ่ะบอกเพิ่นแหน่จะเฮ็ดจังได
ค่ะ ก็คือสีไลสดทางเพจทางเพจของสง่าฟาร์มหรือว่าอนันต์ออนทัวร์ค่ะ
เออ
ก็คือวันที่หนึ่งรอลุ้นนำกันสีแดงงัวตัวหนึ่งค่ะ ราคาสองหมื่นกว่า แล้วก็อาจสิมีที่รางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแต่อันนี้ขออุบไว้ก่อนนะคะบ่ทันบอก
อืม อืม
แต่ก็คือมีแน่นอนค่ะ
นี่แน่นอน
ค่ะ หรือว่าผู้ใดมักงัวตัวใดเบิ่งบ่ชัดทักไลน์มาเลยค่ะ เบอร์ศูนย์เก้าสาม สามแปดสาม หกแปดห้าสามค่ะ
ครับ
ค่ะ บางเทื่อถ้าทักมาแล้วเจอบ่ทันตอบก็แสดงว่าช่วงปล่อยคลิปใหม่ๆอะค่ะ ลูกค้าสิทักมาหลาย บางเทื่อก็บ่ได้ตอบค่ะก็เดี๋ยวรอว่างแล้วก็สิไล่ๆตอบเอาอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
บริสมมติว่าซื้อสองตัวนี่ได้ได้สองเบอร์บ่
แม่นค่ะหนึ่งตัวต่อหนึ่งใบแต่ถ้าเป็นแม่ลูกก็คือหนึ่งใบค่ะ
โอ้เป็นแม่ลูกหนึ่งใบ
ค่ะ
แต่ว่าคัน
งัวเดียว
สองตัวหัวเดียวสามโอ้พี่น้อง
ค่ะก็คือสองใบ ค่ะ
ปีใหม่ครับรุ่นเอาผู้ใด
ปีใหม่มารุ่นเอาค่ะ
ผู้ใดโชคดีได้ง่วงฟรีเนาะ
ค่ะ งัวฟรีค่ะ
อืมโอ้เขาทาเขาทาแล้ว
ก็คือเป็นการขึ้นกำไรให้ลูกค้าค่ะ
อืม อ่ะครับบาทนี่ สุดท้ายท้ายสุดขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม
ค่ะ ค่ะ
อนันต์ออนทัวร์ฝากกดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเป็นเยี่ยมกดกระดิ่ง
ค่ะ ค่ะ
พอกันชิมหน้าชิมไหมน้องๆเจี๊ยบเนาะ
ค่ะ
ที่นี่ผมอนันต์ออนทัวร์ครับกับน้องเจี๊ยบกับสง่าฟาร์ม
ค่ะ แม่นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ